เรื่องสั้นๆหน่อยเผื่อบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นสื่อหรือว่ายังไม่เคยดู teaser อยากให้พี่เจมส์แชร์ให้ฟังหน่อยฮะว่าภาพยนตร์นาคบรรพ์เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับอะไรครับ
ที่จริงก็อย่างที่บอกว่าเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับพญานาคใช่ไหมครับแต่เป็นพญานาคฝั่งตะวันออกครับผมซึ่งไม่เคยได้เราทำมาในภาพยนตร์หรือทำมาในละครมาก่อน ซึ่งครั้งเนี้ยนาคบรรพ์เขาหยิบตรงนี้ออกมา เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นเป็นเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างแบบมีเรื่องเกี่ยวกับความรัก เรื่องเกี่ยวกับความแค้นแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับบ่วงกรรมมันเป็น storyline ที่น่าหยิบมาทำเป็นภาพยนตร์ใช่ไหมครับมันเกิดจากแรงบันดาลใจของผู้กำกับของเรานะครับ และทำไมถึงต้องอยู่ในยุคของสงครามโลกครั้งที่สองเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นยุคที่มีเสน่ห์เป็นยุคที่ส่วนตัวผมเองอะอยากเล่นมากๆ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบดู ซี จี เจ๋งๆ ชอบดูความแบบเขาเรียกว่าภาพยนตร์ที่แบบระทึกขวัญมีการตายมีนู่นมีนี่มีการสืบสวนสอบสวนต้องมาดูนาคบรรพ์เลยครับ ก็อยากจะให้ทุกคนเขาเรียกว่ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยแล้วโดยเฉพาะที่นี่ครับเพราะว่าผมมาเดินเล่นที่นี่บ่อยครับ <laughs> ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนที่อยู่ที่เมกะบางนานะครับ ก็มาดูนาคบรรพ์แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยครับผม
แล้วพี่เจมส์กับนีย่าเนี่ยเข้าฉากกับ ซี จี ที่ต้องบอกว่าเยอะมากๆ อยากให้แชร์ความรู้สึกให้ทุกๆคนฟังหน่อยครับ พี่เจมส์กับน้องนีย่าว่าเป็นยังไงบ้างครับ กับการเข้าฉากแล้วต้องถ่ายทำร่วมกับ ซี จี
ยากมากเลยค่ะ ถือว่าท้าทายมากๆ เพราะว่า ซี จี เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นใช่ไหมคะ เราก็เลยต้องใช้ถึงจินตนาการของเราเยอะมาก ยิ่งถ้าต้องเข้ากับ partner ค่ะ เราต้องแบบว่าทำความเข้าใจแบบกันและกันเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็เราต้องพร้อมกันด้วย สายตาเราต้องไปด้วยกัน แล้วถ้าเป็น ซี จี กับพญานาคเราต้องรู้ถึงรูปร่างหน้าตา ต้องรู้ถึงรายละเอียดทุกอย่างเลยค่ะ ก็เลยถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายจริงๆค่ะ
ก็อย่างที่น้องนิยาบอกครับหลายๆคนก็เห็น ซี จี คือเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็น product ที่เสร็จทำเสร็จแล้ว ผ่านการเขาเรียกว่าดีไซน์ การทำคอมพิวเตอร์เป็นแบบหลาย ๆ ชั่วโมงมาเรียบร้อย แต่ตอนที่เราเล่นเนี่ยเราเรามองเราไม่เห็นอะไร เราไม่เห็นเหมือนที่ทุกคนเห็น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเล่นหลายรอบหน่อยครับ ก็คือทำงานเยอะๆทำการบ้านเยอะๆ อย่างที่น้องบอกพญานาคหน้าตาเป็นยังไงใช่ไหมครับ อารมณ์เป็นยังไงอะไรเงี้ยเวลาเจอก็ต้องคุยกับผู้กำกับดีๆครับ เล่นหลายๆรอบ แล้วก็พอเจอ take ที่ดีที่สุด ตั้งใจที่สุดก็ได้ออกมาสู่สายตาประชาชนครับผม
แน่นอนครับ วันนี้นะครับอย่างที่บอกไปผมมีกิจกรรมมาร่วมเล่นสนุกกับทุกๆท่านด้วยนะครับ เป็นของรางวัลที่จะมาแจกก็คือเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ที่ทุกท่านเนี่ยซื้อตั๋วชมภาพยนตร์สองที่นั่งนะครับ จะสามารถรับเหรียญที่ระลึกอันนี้ไปได้ แต่วันนี้นะครับ Exclusive สุดๆก็คือเดี๋ยวเราจะให้ทีมนักแสดงถามคำถาม แล้วถ้าใครตอบคำถามได้นะครับ รับไปเลยนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเตรียมคำถามไว้นะ คนละคำถามนะ คนละคำถามนะ ได้หมดเลยเกี่ยวกับภาพยนตร์นะครับ ใครที่ตอบคำถามได้นะครับ เราให้ไปเลยนะครับ เหรียญที่ระลึกรุ่นนาคบรรพ์นะครับ วันนี้มี สิบ รางวัลนะครับ แค่ สิบ รางวัลเท่านั้น แต่ทั้งหมดที่มีทั่วประเทศเนี่ย หนึ่งหมื่น